อุบลราชธานี อัญมณีแห่งแดนอีสาน เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวด้วยอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ด้วยการรับแสงแรกแห่งอรุณก่อนใครในประเทศไทยที่ผาชนะได
ทำอะไรคะคุณ คุณทำอะไรคะ คุณเขียนภาพอยู่เหรอคะ คุณชื่อปิ๊กกี้เหรอคะ อะไร อะไร อะไรนะคะ อยากรู้ว่าทำอะไรไปดูที่ผาแต้ม ไปดูที่ผาแต้ม ค่ะ ดูที่ผาแต้ม เรากำลังจะไปผาแต้มไปกับคุณคนสวยเบอร์ 2 หลังจากที่มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ปิ๊กนิกบอกเรานะคะ ว่าที่นั่นมีภาพเขียนสี เรากำลังจะไปตามหาภาพเขียนสีกับคุณคนสวยเบอร์ 2
โอเคค่ะ
เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ
โฉมเอ่ยโฉมงามอร่ามแท้และตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่ง เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชม สมัครภิรมย์รักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา
จากอำเภอเมืองอุบล เราลัดเลาะตามเส้นทางมาที่อำเภอโขงเจียม เพื่อมาชมความงามของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ณ เบื้องหน้าแห่งภูผาแต้มที่มีความมหัศจรรย์ มองเห็นลำน้ำโขงทอดตัวยาวไกล คู่ไปกับขุนเขาที่หนาทึบไปด้วยผืนป่า ย้อนไปในอดีต อุทยานแห่งชาติผาแต้มนั้น ชาวบ้านท้องถิ่นที่ทำกินบริเวณใกล้เคียงภูผาแห่งนี้ น้อยคนนักที่จะได้เดินทางเข้าไปในป่า เนื่องจากมีความเชื่อว่า ผาแต้มเป็นเขตต้องห้าม ภูผาเหล่านี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นภูผาแห่งความตาย ใครล่วงล้ำเข้าไปมักมีอันเป็นไป อาจเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออันตรายถึงชีวิต ต่อมาเมื่อคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรได้ทำการสำรวจพื้นที่ ป่าแห่งนี้จึงได้เปิดเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ศิลปะถ้ำริมโขงที่ภูผาขาม อำเภอโขงเจียมแห่งนี้ มีให้ชมถึง 4 แห่งด้วยกัน และกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งนี้แล้ว โดยเรียกว่า กลุ่มภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์บริเวณผาแต้ม ผาขาม ผาหมอน ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม ภาพเขียนสีนั้นแบ่งเป็น 5 ประเภทด้วยกัน 1. เป็นภาพของคน 2. เป็นภาพสัตว์ 3. เป็นภาพโบราณวัตถุ 4. เป็นภาพสัญลักษณ์ และ 5. เป็นภาพมือคน แต่ถ้าพิจารณาขนาดของภาพแล้ว ภาพสัตว์ที่เขียนด้วยขนาดสัดส่วนที่ใหญ่โตราวกับเท่าขนาดจริง มองเห็นเด่นชัดมาก ภาพสัตว์ขนาดใหญ่ได้แก่ ภาพช้างจำนวน 4 ภาพ ในจำนวนนี้มีลูกช้าง 1 ภาพ มีภาพสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดเช่นเดียวกับภาพช้างคือ ปลาบึก ส่วนภาพคนมีหลายแบบด้วยกัน ทั้งแบบเงาทึบ แบบกิ่งไม้ แบบโครงร่าง ภาพวัตถุ ภาพตุ้มดักปลา ภาพหน้าไม้คันธนู และภาพสัญลักษณ์ เป็นภาพเขียนต่อเนื่องกันเต็มหน้าผา และมีความยาวที่สุดประมาณ 180 เมตร มีภาพต่างๆ ไม่ต่ำกว่า 300 ภาพ ตัวหน้าผาสูงชันขึ้นไปประมาณ 40 เมตร
จากการสำรวจพบว่าสีที่ใช้ในการเขียนภาพเป็นประเภทหินสีหรือดินเทศ ซึ่งเป็นแร่ฮีมาไทต์ออกไซด์ของเหล็ก เป็นสีแดงของสนิมเหล็กเกือบ 100% ในเวลาใช้จะมีการนำมาบดให้ละเอียด และผสมน้ำและกาวให้เข้มข้น และนำมาเขียนบนผนังถ้ำจนกลายเป็นภาพที่เห็นในปัจจุบัน
ที่ผาแต้มแห่งนี้นะคะ เราจะพบหลุมหรือบ่อที่ใช้สำหรับระบายภาพอยู่สองบ่อนะคะ ซึ่งพบว่ามีน้ำสีแดงเนี่ยเปื้อนอยู่ที่บริเวณปากบ่อนะคะ แล้วก็นักโบราณคดีบางคนเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นน้ำสีชนิดเดียวกันกับที่พบที่ลายภาชนะเครื่องปั้นดินเผาที่พบที่บ้านเชียงเช่นกันค่ะ
จากการค้นพบภาพเขียนสีตามผนังถ้ำต่างๆ เหล่านี้ ย่อมเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า ในภูมิภาคอีสานได้มีชุมชนโบราณสมัยยุคหิน กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วไป ซึ่งในอารยธรรมยุคหินนั้น มนุษย์จะรวมกันอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ เร่ร่อนไปเรื่อยๆ โดยไม่ตั้งเป็นชุมชนถาวร เป็นยุคสังคมล่าสัตว์นั่นเองค่ะ
พิพิธภัณฑ์จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่ซึ่งรวบรวมประวัติศาสตร์จังหวัดอุบลราชธานีได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ โดยเฉพาะในห้องที่ 3 มีการรวบรวมนำเอาโบราณวัตถุจากที่ต่างๆ มาเก็บรักษาไว้ และมีวิธีการดูแลให้ชนรุ่นหลังศึกษาได้อย่างคงทนสภาพเดิม นอกจากนั้นยังมีการจำลองผาแต้ม ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญให้คนได้เข้ามาศึกษาอีกด้วย พิพิธภัณฑ์จังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เดิมนั้นเป็นศาลาว่าการจังหวัดอุบลราชธานี และได้ถูกดัดแปลงขึ้นมา ให้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน ภายในพิพิธภัณฑ์จังหวัดอุบลราชธานี ห้องจัดแสดงที่ 3 อันแสดงถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานี มีการจำลองผาแต้ม อันเป็นโบราณสถานที่สำคัญภายในจังหวัดอุบลราชธานี และยังมีการจัดเก็บโบราณวัตถุจากโบราณสถานที่ต่างๆ ภายในจังหวัดอุบลราชธานี อาทิ บ้านก้านเหลือง อันมีวิธีการจัดเก็บ ซึ่งทำให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นโบราณวัตถุอย่างสมบูรณ์ เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในปัจจุบัน
ซึ่งต่อมาเราค้นพบหลักฐานการตั้งชุมชนเผ่าพันธุ์ และการรวมกลุ่มกันอยู่อย่างเป็นระบบมากขึ้น มีพิธีกรรม รู้จักการทำเครื่องมือเครื่องใช้ และปลูกพืชแทนการหาอาหาร ซึ่งเรียกยุคนี้ว่าเป็นสังคมเกษตรกรรม เช่น ชุมชนบ้านเชียง
ก่อนที่จะมาเป็นผาแต้มเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นทะเลมาก่อนใช่ไหมคุณคนสวย
ใช่ค่ะคุณคนสวยเพราะอะไรคะ
พอดูจากเสาเฉลียงนะคะ ที่มันโดนน้ำกัดเซาะเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่น้ำทะเลมันทำไม่ได้นะคะเนี่ยมันถึงโดนกัดเซาะอย่างนั้น
ค่ะแล้วต่อมานะคะคุณคนสวยรู้ไหมคะว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้นะคะมนุษย์ก็ด้วยความที่มนุษย์ได้มีความรู้สึกนึกคิดนะคะมนุษย์จึงเกิดการเขียนภาพเขียนสีไว้บนผนังถ้ำค่ะ
ปลาบึกใช่ไหมคะปลาบึก
ค่ะพวกปลาบึกอะค่ะเราจะเห็นได้จากภาพนี้เลยค่ะคุณคนสวยที่แสดงค่ะนี่ค่ะคือภาพปลาบึกนะคะภาพนี้คือภาพปลาบึกที่แสดงเห็นว่าปลาบึกเนี่ยมันเป็นปลาอะไรคะคุณสวย
ไหนคะ น้ำจืดอ๋อต่อมาเป็นน้ำจืดใช่ไหมคะคุณคนสวย
ค่ะ ค่ะค่ะ ต่อมามันก็เป็นน้ำจืดค่ะเพราะว่ามันมีปลาบึกที่อาศัยอยู่น้ำจืดนะคะแล้วต่อมาเนี่ยมันก็คุณสวยก็จะเห็นว่ามันมีภาพอะไรคะภาพตุ้มดักปลาค่ะแล้วก็ตะภาพน้ำนะคะ
ตุ้มตุ้ม อ๋อตะภาพน้ำเหรอคะ
ค่ะนี่คือตะภาพน้ำนะคะ
เอ๊ะแล้วนี่คือคลื่นอะไรคะคุณ
ค่ะนี่คือคลื่นบริเวณเนี่ยคือคลื่นตรงเนี้ยคือแสดงให้เห็นว่ามันเคยเป็นน้ำจืดมาก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นเราก็สรุปได้ว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นทะเลมาก่อนแล้วพอมันเป็นน้ำจืดเนี่ยนะคะมีคนมาตั้งชุมชนแล้วก็เอาสิ่งแวดล้อมรอบชุมชนเนี่ยมาเขียนบนผาแต้มเธอคิดอย่างฉันคิดไหมสวยเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะสวยเบอร์สองที่ฉันคิดเหมือนนั้นเปรียบเลยค่ะ เย้
หลังจากที่เราไปศึกษาแหล่งโบราณคดีผาแต้มทำให้เราพบว่าคนในอดีตนั้นมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่อยู่รอบตัวมาและจดบันทึกสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากนั้นยังแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำของคนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงปัจจุบัน และหลังจากที่เราได้ศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองกับอาจารย์ไป ทำให้เราสามารถโยงเข้ากับแหล่งโบราณคดีผาแต้มได้ในเชิงลักษณะที่ว่าจังหวัดอุบลราชธานีนั้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ซึ่งมีการตั้งชุมชนมากมาย สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ทั้งจากแหล่งน้ำ พืชพันธุ์และธรรมชาติ ทำให้เรารู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีประวัติตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาถึงปัจจุบัน พบกับดิฉันธีระเจมส์ฮิปโนแจมหรือสหายใบเตยค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสัมภาษณ์ปลาเน่ากันนะคะนี่ค่ะน้องปลาเน่ารู้สึกยังไงคะที่ไปเที่ยวอุบล สนุกมากเลยอยากไปมากเลยค่ะเห็นไหมน้องปลาเน่ายังอยากไปเลยค่ะเราไปกันนะคะ
ฟ้าจะแตก ดวงไม่ดี หรือฉันนั้นคิดไปเองที่ได้พบเธอ ดาวก็เมินและเดือนก็เหมือนโดนฟ้ากลืนหายไป ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำไมเธอต้องมองฉันเหมือนฉันคงต้องตายถ้าไม่ได้รู้จักเธอ แต่มันไม่มีที่ยืนเข้าใจฉันไหมและไม่ได้ต้องการใกล้ชิดก็คิดอะไรออกไปหัวจดเท้าเธอมองซ้ำๆการกระทำของเธอมันมากเกินไป